ชนะเลิศเที่ยวห้าครับเราจะผายเที่ยวเดียวประเภทเยาวชนตั้งเจ็ดใบผายพระยาเดโชอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเจอกับทีมงานโสระยามณีภาคโสระยามณีภาคในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะผายแดงหรือไม่จะผายแดงหรือไม่จะเอาที่ห้าหรือไม่เพราะมีเงินรางวัลติดปลายตัวว่าแล้วโสระยาโสระยาเอาเว้ยฝ่ายหนึ่งจะเข้าถงไอ้ฝ่ายหนึ่งจะเข้าหาแม่ขาอะไรจะเกิดขึ้นต้องถามใจพระยาเดโชครับพระยาเดโชเปิดไปผายเปิดไปผายนี่ออกเลยเว้ยตั้งหลักตั้งดาได้แต่ตอนนี้ต้องถามใจโสระยาโสระยาเปิดไปพายยังอ้าวมาแล้ว
เอาละครับพญาเดโชตอนนี้ตายลิ้นตะลิงมาครับเบียดลิ้นตะลิงมาแล้วอาศัยตะลิงเป็นที่พึ่งแล้วขณะเดียวกันโสระยาโสระยาได้ตรงดิวมาแล้วตรงดิวมาแล้วเข้าลูกกลางตรงดิวมาแล้วตรงดิวมาแล้วน่าจะผ่านน่าจะผ่านเงินอยู่ไหนจ้าเงินอยู่ไหนจ้าโสระยาถามแล้วโสระยาก็บอกว่าฉันเอาละก้อนนี้
จอดครับเข้าเส้นชัยขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งคู่ครับ
เข้าเส้นชัย
เออเอาเลยลูกเอาเรือแข่งเลย จบครับ
มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าเที่ยวนี้ผายกันเที่ยวเดียวผายกันเที่ยวเดียวแล้วก็ยกเรือกลับบ้านครับระหว่างโลดโผนโลดโผนในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเปิดไปผายเจอกับเจ้าแม่สร้อยสวรรค์เจ้าแม่สร้อยสวรรค์เปิดไปผายจะหนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกเพราะตอนนี้โลดโผนเริ่มโจรทะยานเริ่มโจรทะยานจะมาตรงหรือไม่ตรงต้องถามใจครับโลดโผนจะสู้ได้หรือไม่ได้เจ้าแม่สร้อยสวรรค์เริ่มแรงครับจะผายหนีมาในร่องน้ำน้ำมันตอนนี้ร่องน้ำน้ำมันผายกองแก้วมาแล้วผายกองแก้วมาแล้วแต่โลดโผนโจรทะยานเริ่มจับลูกจับทุ่มได้ขอเปิดไปผายแบบเต็มเลย
เอาละครับโลดโผนยังตามอยู่ครับถ้าบอกตอนนี้บอกตรงๆว่าผมเห็นชัดกว่าเพื่อนเพราะอยู่บนสะพานโลดโผนตามอยู่สร้อยสวรรค์เปิดปีสร้อยสวรรค์เปิดปีหนีประมาณคนแล้วโลดโผนก็ยอมครับบอกว่าแกวเลยตังค์แล้วฉันไม่เอาแล้ว
เออไปเถอะพี่
เออ เออ
หนู
ไม่ไหวแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
ฉันฉันหมดจริงๆครับ
ขอบคุณครับโลดผลและเจ้าแม่สร้อยสวรรค์ครับ
เออ ครับ
ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ก็คือนางนพมาศครับซึ่งนั่งอยู่หัวเรือในทีมงานของสหายใต้ม่วงอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเจอกับทีมงานหนุ่มไวยทองหนุ่มไวยทองร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงเปิดไปผายแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับเพราะเรือคู่นี้อาน้ำอาน้ำก็ปาเข้าไปห้าสิบปลายปลายครับว่าแล้วสหายใต้ม่วงหันไปมองหันไปมองบอกแล้วว่าไอ้หนุ่มไวยทองเอ้ยรอด้วยเว้ย
ถูกครับถูก เอาละครับผ่านมาทางนี้แปะแปะมึงอย่าไปมองหน้ามันนะระวังอยู่แพ้ละอย่าไปมองหน้าเขาแปะให้หลบหน้าเลยเอาละครับเอาละครับสหายไตโมยังนำอยู่เล็กน้อยประมาณหนึ่งเจ้าคนไล่ตามมาหนุ่มไวยทองหนุ่มไวยทองไล่ตามมาหนุ่มไวยทองไล่ตามมายังไม่คอครับยังไม่คอเอาแล้วยังสูสีกันอยู่สูสีอยู่หนุ่มไวยทองเริ่มตีนะครับหนุ่มไวยทอง ตีแล้วเริ่มจากเจ้าทุกอย่างเจ้าน้ำประมาณหนึ่งจุดคนหนึ่งจุดคนหนุ่มไม่ทองยังนำอยู่หนึ่งหนุ่มไม่ทองอยู่ตาใจม่วงไล่ตามมาตาใจม่วงไล่ตามแล้วก็พรวด
ปล่อยให้เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย เสร็จหนุ่มไวทองเว้ย
โอ้โห
เจ้าบุยเออไม่
เรามาดูที่ว่าร่องน้ำแดงสินใจเจอกับร่องน้ำมาสามมือก็คือไม่สิทธิไม่สิทธิเปิดไปไปเปิดไปไปเอาเลยว่าใครจะขึ้นน้ำแดงก่อนใครจะขึ้นน้ำแดงก่อนระหว่างสินใจในสายน้ำแดงสายน้ำแดงเปิดไปไปเจอกับไม่สิทธิไม่สิทธิไม่ยอมไม่ยอมไม่แพ้แล้วครับเที่ยวนี้เปิดไปไปขอสู้ตายขอสู้ตายถวายชีวะต้องถามใจสินใจสินใจเปิดไปไปในร่องน้ำแดงเสื้อสีเหลืองเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาแต่ไม่สิทธิหันไปมองกองเชียร์หันไปมองกองเชียร์บอกว่าขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยตอนนี้สินใจหนีออกมาแล้ว
เอาละครับตอนนี้สิงห์ชัยไล่กอดคอครับกอดคอใหม่สิบสิบใหม่สิบสิบยังหนีไม่ตกคอยังหนีไม่ตกคอพยายามตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายหนีอยู่ใหม่สิบสิบตะเกียกแต่สิงห์ชัยไม่ยอมไม่สิงห์ชัยไม่ยอมไล่ตามว่าใหม่สิบสิบใหม่สิบสิบไล่คอแล้วไล่คอแล้วไล่คอแล้วทันไม่ทัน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 แล้วก็แล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ย มันตื้อจริงเว้ย
ครับกรรมการที่ว่าเอไหลน้ำแดงเจอกับผีหมาของโลดโผนโลดโผนโจรตะยันจะโตจะยันโลดโผนสมชื่อหรือไม่ในแสงน้ำน้ำเงินเพราะตอนนี้เริ่มผายแดงเริ่มผายแดงขึ้นมาแต่เมืองนราธิวาสไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับบอกว่าเพียงนี้ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดว่าแล้วโลดโผนโลดโผนโจรตะยันเอาเลยเว้ยโลดโผนเริ่มแรงขึ้นมาพ่อแม่ให้มาเท่าไรโลดโผนใส่ไปเต็มที่แล้วครับเมืองนราธิวาสไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เปิดไปผายเจ็บไปผายเท่ากันครับศักดิ์ศรีเยาวชนมันอยู่ข้างหน้าว่าแล้วนราธิวาสตีมาแล้วจ้า
เอาละครับนาราธิวาสไอ้ชุดนี้ไม่กลัวใครทั้งนั้นครับถ้าอายุเท่ากันอายุเท่ากันสู้แพ้สู้แพ้นาราธิวาสระดับอยู่โลดผลเสียหลักครับเข้าหาลิกระดิ่งเข้าหาลิกระดิ่งนาราธิวาสตีนี้แล้วตั้งตีนี้นาราธิวาสตีนี้ดังนี้อยู่นาราธิวาสก็กำโจดเข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย
โอ้โห กองเชียร์ห้ามโดดสะพานเว้ยเฮ้ย
เชื่อเลยว่ากองเชียร์จากนาราธิวาส
ครับกรรมการตกใจหรือเปล่าครับในคู่นี้เพราะว่าเรือร่องน้ำแดงนั่นคือถอนหวาปีหนุ่มเมืองสิงห์หนุ่มเมืองสิงห์ไปไปผ่านเจอกับผีหมาเผาทองผีหมาเผาทองหันไปมองหน้ามองตาโอ้ยตกใจถอนหวาปีหนุ่มเมืองสิงห์มาได้ยังไงครับในสายน้ำแดงว่าแล้วก็พยายามเปิดไปพายเปิดไปพายขึ้นมาเปิดไปพายหันไปมองแล้วน่าจะเข้าใจครับเรือในสายเดียวกันมาแข่งกันแล้วก็เปิดไปพายนี่มาแล้ว
เอาละครับเผาทองว่าคงยอมนะครับพอดูสภาพการพายแล้วน่าจะยอมหนุ่มเมืองสิงห์ครับพรวาปีหนุ่มเมืองสิงห์สามสกุลว่าหนุ่มเมืองสิงห์แต่ชุดพายหลังสวนทั้งนั้นครับชุดพายจากหลังสวนจุดขอทั้งนั้นว่าแล้วว่าแล้วแปะแปะแปะแป ก็เริ่มเปิดบายบายเปิดบายบายจำเพื่อนจำเพื่อนจำเพื่อนแล้วพอเราปีก็ปล่อยเรือไหล ไหลเข้าเส้นชัย
เข้า เส้นใจ กรรมการเปรียบธงแดงไว้นานแล้วครับแล้วก็ตีธงให้เรือพรวาปีหนุ่มเมืองสิงห์เป็นเรือชนะไปใครยอมใครครับคู่นี้เพราะเป็นศักดิ์ศรีแห่งสายน้ำว่าแล้วโสระยาโสระยาลงน้ำแดงเปิดไปไปอ่านไปมองจากที่นี้ได้ไม่ได้เพราะไล่กัดไล่กัดลูกดูก็คือตัวแหลมพี่ตัวแหลมพี่ยังสะบัดไม่ออกยังสะบัดไม่ออกว่าแล้วโสระยาเปิดไปไปยังยาวสาวเล็กอยู่เราตัวแหลมพี่นี่นี่มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับฝีพายชะกาจจะกัดทองกันแม้ไม่เคยกันไม่เคยเจอกันในประเทศไทยเพิ่งเจอกันสนามนี้โสระยาว่าไงครับจะไหวไม่ไหวตามมันมาโสระยาตามมาเรือนาทีกว่าแน่นอนครับเรือทั้งเรือช่างเรือชนอีกนาทีกว่าเอาแล้วครับเรือนาทีเรือนาทีเรือนาทีเปิดนี้เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นใจ โอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชมชลธารชลธารหนึ่งเก้าเปิดไปพายเที่ยวนี้น่าดูน่าชมครับหัวพายท้ายปุ๊บหัวพายท้ายเปิดแล้วเว้ยอะไรจะเกิดขึ้นครับบางเหลียงเปิดไปพายเปิดไปพายดูที่ว่าบางเหลียงจะสู้ได้หรือไม่ได้เพราะตอนนี้ชลธารชลธารหนึ่งเก้าเริ่มผ่อนไปแล้วเริ่มผ่อนไปแล้วบางเหลียงนี่นี่ออกมาแล้ว
เอาละครับบางเหลียงนั้นหนีนะครับบางเหลียงนั้นหนีแต่ชลธารหนึ่งเก้าเมื่อเช้าคึกคักเหลือเกินเมื่อเช้าคึกคักเหลือเกินตอนกินข้าวต้มตอนกินข้าวต้มกาแฟบอกไม่กลัวนะอาจารย์ผมจะคว้าแชมป์ไม่ได้เที่ยวนี้จะได้ไม่ได้ผมยังตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่มากเลยตามอยู่มากเลยแต่ไม่ยอมไม่เหลียงนี้แล้วนางยิ้มแล้วบางเหลียงนี้บางเหลียงนี้ชลธารจี้ชลธารจี้แล้วแล้วแล้วก็เข้าเข้าเส้นเส้น้ไทย
เส นใจ โอ้โห
เออ ปล่อยแก